ข่าวที่เกิดขึ้นกับศาสนาในตอนนี้นะคะ เราควรแยกแยะแต่ละเรื่องอะค่ะ แต่เราไม่ควรเอามารวมกับความรู้สึกของเราอะค่ะ ถ้าใจเรายังศรัทธายังเชื่อมั่นในคำสอน หรือว่ามันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะค่ะ
ไม่ได้สั่นคลอนอะไรเลย คือข่าวเนี่ยมันก็คือข่าว แต่การขยายข่าวเนี่ยมันสำคัญเนาะ แต่พอเราเห็นความหนักแน่น ความสามัคคี ความรัก ความศรัทธา ในพระพุทธศาสนาของเราเนี่ย มันยิ่งใหญ่อะค่ะ
เราได้มารวมกันสร้างศรัทธาอีกครั้งหนึ่ง ชาวบ้านเนี่ยไม่ได้เสื่อมศรัทธาหรือถอยลงไป ศรัทธายังดีและเหนียวแน่น ในยามวิกฤต เราต้องการผู้นำศรัทธา อย่างเช่นธรรมกายตอนนี้เป็นผู้นำศรัทธาเลย เราทำบุญทุกครั้งหวังสบายใจ ให้ระลึกถึงบุญนั้นไว้ เมื่อเห็นสิ่งไม่ดีก็ปล่อยวางให้ทัน อย่าให้มันมาสะสม ให้ใจเรามันเศร้าหมอง
ซึ่งในวันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าสาธุชนทุกท่านก็ยังมีความศรัทธาและเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ซึ่งมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก พระพุทธศาสนาก็ยังเป็นที่พึ่งทางใจของสาธุชนทั้งหลายได้ ค่ะ
ขณะนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแปดนาที
เวลาแห่งศรัทธาของวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นด้วยบรรยากาศยามเช้าในเมืองหาดใหญ่ของวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มาพร้อมกับการก้าวเดินที่มุ่งหน้าไปยังถนนสายบุญ ผู้คนหลั่งไหลจากทุกสารทิศ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล แต่หัวใจทุกดวงล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน นั่นคือความศรัทธา พิธีมหาสังฆทานหาดใหญ่ ปีที่ ยี่สิบสอง ตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูป นานาชาติ ใจกลางเมืองหาดใหญ่ ที่รวมพลังแห่งกุศลจากคณะสงฆ์สี่ประเทศ และ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธ และน้อมถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีพระเทพวชิระสุตาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดสงขลา เมตตาเป็นประธานสงฆ์ และพลโทไพศาลหนูสัง แม่ทัพภาคที่สี่ เป็นประธานฆราวาส
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กว่าพุทธกาล สองพันห้าร้อย ปีที่ผ่านมา การตักบาตรคือพุทธประเพณีอันงดงาม ที่พุทธศาสนิกชนได้สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น การน้อมใส่บาตรแด่พระภิกษุสงฆ์เป็นการสืบต่อพระศาสนา แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไป แต่พลังศรัทธานี้ยังคงอยู่
คือตัวเราเนี่ยก็มาครั้งแรกแล้วเราก็มาเห็นบรรยากาศแบบเนี้ยเราก็โอ้โหแบบ เออผู้คนก็ยังแบบศรัทธายังแบบมีจิตกุศลที่แบบจะมาทำบุญร่วมกันเนี่ยค่ะหนูก็ว่ามันมันก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะมันเป็นกิจกรรมที่แบบเออทุกคนร่วมร่วมกันได้อะค่ะเป็นการร่วมมืออย่างหนึ่งที่ทำให้ศาสนาเรายังคงอยู่ต่อไปอะค่ะ
ในวันนี้ใจกลางเมืองหาดใหญ่ได้กลายเป็นพื้นที่แห่งพลังบุญครั้งยิ่งใหญ่ ที่สาธุชนรวมใจกันหลายหมื่นคน เพื่อร่วมสืบสานพุทธประเพณีตักบาตร เสริมสิริมงคลให้ชีวิตและประกาศคุณค่าแห่งพระพุทธศาสนาให้ส่องสว่างออกไป
การตักบาตรในครั้งนี้มันนอกจากว่าจะทำให้ ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาแล้วนะคะ เรายังได้ผลทางอ้อมของเราก็คือ หาดใหญ่เราเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเลยค่ะ
แล้วก็มีพี่น้องจากต่างชาตินะครับทั้งมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซีย นะมาเยี่ยมเยือนอยู่เป็นประจำ แต่เมื่อเราได้สอดแทรกเรื่องของการทำบุญที่เป็นมหาสังฆทานในวันนี้ เข้าไปด้วยเนี่ยก็จะได้น้อมจิตน้อมใจให้มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแล้วก็มีความมั่นใจนะครับว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือพระรัตนตรัยนะยังเป็นที่พึ่งนะสูงสุดนะในจิตใจของเราช่วยบำบัดทุกข์ช่วยบำรุงสุข
ทางเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ขอขอบคุณพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมบุญกันครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับ
ก็ต้องขอบคุณกับผู้ที่จัด กิจกรรมนี้ให้เกิดขึ้นมา ซึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นมาเนี่ยการสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยพุทธในพื้นที่ภาคใต้ รวมถึงคณะสงฆ์ในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะครับผมขอให้ กิจกรรมนี้ ยังคงดำรงอยู่ต่อไปและขอให้ส่วนราชการต่างๆได้ให้การสนับสนุนในการกิจกรรม ต่อไปครับ
有一天，老和尚就问这些天神说：“住在山上修苦行，结果每天都有一位。
ถ้าเรามีความสมัครสมานสามัคคีกันทั้งฝ่ายวัดและก็ฝ่ายญาติโยม เราก็จะสามารถจรรโลงพุทธศาสนารักษาหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาสืบทอดพระพุทธศาสนาส่งต่อไปยังคนรุ่นต่อไปเพื่อให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาอยู่ในจิตใจของญาติโยมทุกคน
ศรัทธาวันนี้เห็นชัดเจนว่าเราทุกคนทุกท่าน ไม่ได้ทอดทิ้งพระพุทธศาสนาเพราะหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังคงอยู่ ฉะนั้นวันนี้เรามาแสดงพลังศรัทธามหาสังฆทานอันยิ่งใหญ่เห็นภาพลักษณ์ที่สวยงาม ที่เราจะมีความรัก และศรัทธาในพระพุทธศาสนาตลอดไปจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระพุทธศาสนาได้ดำรงคงมั่นอยู่ตลอดไปขอเจริญพร
แสงอรุณสาดส่องต้องผ้ากาสาวพัส เปล่งประกายดั่งทองคำ คณะสงฆ์จากนานาประเทศและ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ก้าวอย่างสงบ สำรวม พร้อมใจแปรแถว เป็นแนวยาวสุดสายตาเพื่อเป็นเนื้อนาบุญ ราวสายน้ำแห่งพระธรรมที่ไหลหล่อเลี้ยงหัวใจชาวพุทธมาเนิ่นนาน บนถนนแห่งสายบุญนี้ ต่างพร้อมเพรียงด้วยสองมือพนม นอบน้อมต้อนรับพระภิกษุด้วยใจที่ปีติเบิกบาน ทุกก้าวคือการสืบสานพุทธประเพณี และเป็นการประกาศพระศาสนา ภาพที่งดงามตรงหน้า คือเครื่องยืนยันว่า แม้กาลเวลาจะล่วงผ่านกว่า สองพันห้าร้อย ปี แต่พระพุทธศาสนายังคงหยั่งรากลึกในหัวใจของพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนอย่างเหนียวแน่นเป็นหนึ่งเดียวกัน
ครั้งแรกที่จัดตอนนั้นมีแค่ห้าร้อยรูปจากห้าร้อยมาถึงได้เป็นหมื่นเดี๋ยวก็ถึงห้าหมื่นนะปลื้มใจมากมันเจริญขึ้นเรื่อยๆสิงคโปร์มาเลเซีย ทั่วทุกแห่งมาบุญบารมีโอ้โหแผ่ไปทั่วโลกทั่วกระจายนะปลื้มใจ
มีความรู้สึกว่าปลื้มปิติใจมากๆเลย ที่มีโอกาสได้มาตักบาตรหนึ่งหมื่นรูป แล้วก็ได้ทำภัตตาหารเป็นไข่แท่งจำนวน สามพัน ฟอง เราก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ตั้งใจที่จะทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิ เพื่อทำยังไงให้ศาสนาเนี่ยนะคะ ที่จะเหมือนยืดต่ออายุคณะสงฆ์สามเณรและก็พระพุทธศาสนาไปด้วยกันนะคะ
เราได้ทำบุญครั้งเดียวเนี่ยสามารถที่จะได้ทำบุญถึงหมื่นรูปผมว่าน่าจะมีอานิสงส์ที่มากที่สุดเท่าที่ว่าเราได้สัมผัสมาพระพุทธศาสนาของเราเหมือนกับกิ่งโพนะครับกิ่งไหนที่มันไม่ดีเราก็หักไว้ทิ้ง กิ่งไหนที่ยังดีอยู่เราก็ควรจะบำรุงอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับยังมีพระดีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่เราจะควรกราบไหว้อยู่ยังมีอีกเยอะเพราะฉะนั้นเราพยายามส่งเสริมและก็สนับสนุนให้พระที่ดีๆให้อยู่ดำรงพระพุทธศาสนาต่อไปครับ
ประเทศเราเนี่ย มีภัยพิบัติเกิดขึ้น มีสงครามภูมิรัฐศาสตร์เกิดขึ้น หรือว่าภัยพิบัติเกิดการน้ำท่วมที่ภาคเหนือนะคะ สิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับว่าประเทศเราตกอยู่ในภาวะที่เหมือนกับเราอยู่ในทะเลทราย แต่ตรงนี้เหมือนโอเอซิสของทะเลทรายคือเกิดความชุ่มชื้น แล้วก็เรารู้สึกว่าบุญเท่านั้นน่ะจะเป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันมีความเชื่อมั่นว่าทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะ เราลุกขึ้นมาทำความดีนะคะ รวมเครือข่ายคนดีตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เนี่ย ความสงบสุขสันติภาพจะเกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างแท้จริงค่ะ
จริงๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อยศรัทธาในพระพุทธศาสนาเท่าไหร่คือไม่ใช่ว่าลบหลู่ท่านนะคือแบบถามว่าเข้าได้ไหมเข้าได้แต่ว่าไม่ได้ชอบอะไรหัดนะครับแล้วก็บวกกับกระแสข่าวมาผมก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่พอมาวันนี้เนี่ยพระสงฆ์หนึ่งหมื่นรูปมีคนมาตักบาตรมากมายเนี่ยเราก็รู้สึกใจฟูเลยเพราะว่า แม้ว่าจะมีข่าวกระแสลบมากมายก็จริงครับแต่ว่าคนผู้คนก็ยังศรัทธาในตัวพระพุทธพระพุทธศาสนาอย่างดีครับดีใจครับที่ได้เจอครับรู้สึกพระพุทธศาสนาก็ไม่แย่ก็คือก็ยังดีมีความศรัทธาแบบดูแล้วเหมือนการนั่งสมาธิครับนั่งสมาธิแล้วรู้สึกแบบใจร่มก็คือไม่วอกแวกอะไรแล้วครับจะอยากจะเป็นคนดีของพระพุทธศาสนามากขึ้นครับแล้วก็จะลองปฏิบัติธรรมดูขึ้นเพิ่มขึ้นจากที่ไม่ค่อยทำก็คือจะลองนั่งสมาธิทุกคืนสวดมนต์อะไรเงี้ยจะลองเพิ่มขึ้นมาดูบ้างเผื่อมันจะช่วยให้ผมมีจิตใจที่แบบนิ่งขึ้นครับ
ตลอดระยะเวลาในช่วง ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมา จวบจนถึงวันมหาสังฆทานในครั้งนี้ ได้บันทึกเรื่องราวความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ ท่ามกลางกระแสโลกและข่าวสารที่อาจบั่นทอนความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน แต่ที่นี่ใจกลางเมืองหาดใหญ่ เรายังคงได้เห็นถึงพลังของพระสงฆ์และผู้คนที่มารวมตัวกันด้วยหัวใจ ยืนหยัดสร้างความดีงาม เป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงความศรัทธาที่ยังคงมั่นคงเหนียวแน่นของชาวพุทธที่มีต่อพระพุทธศาสนาอย่างไม่เสื่อมคลาย